อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1235 รวบรวมอสูรยุงแดง รอยแยกเข้าสู่แดนสวรรค์วายุดูเหมือนจะถูกใครสักคนเปิดออกมาด้วยกำลัง และมันจะกลืนกินสิ่งมีชีวิตทั้งหมดอย่างดุร้าย ตอนที่หมอกสีแดงถูกพ่นออกมาและมีอสูรยุงแดงปรากฏ หวังหลินอัญเชิญอสูรยุงของตัวเองออกมาโดยไม่ลังเล ตามที่เขาคาดการ อสูรยุงสีทองอ่อนของเขามีอำนาจเหนืออสูรยุงสีแดงนับร้อยพวกนี้โดยใช้กลิ่นอายและสัมผัสพิเศษได้ทันที ซึ่งทำให้อสูรยุงบินอยู่รอบๆเขา ระดับระหว่างเหล่าอสูรยุงนั้นเข้มงวดมาก เพียงแค่หนึ่งระดับก็ถือว่ามีพลังเหนือกว่าระดับล่างแล้ว ดังเช่น หลี่หยวนเล่และพรรคพวกเห็น พวกอสูรยุงสีแดงกลุ่มนี้ทำท่าทีเหมือนกำลังทักทายราชาของพวกมัน อย่างไรก็ตามพวกมันไม่ได้ทักทายหวังหลิน แต่เป็นราชาอสูรยุงด้านล่างเขา หลังจากเข้ามาในรอยแยกสิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าหวังหลินเป็นเหมือนกับสิ่งที่เขาเห็นด้วยสัมผัสวิญญาณ ทั้งโลกถูกปกคลุมด้วยแสงสีเหลือง แต่มันไม่ได้ปกคลุมไปทุกอย่าง มีหมอกสีแดงลอยอยู่ในอากาศด้วยความประหลาด มันกำลังเคลื่อนตัวด้วยความเร็วน่าตกตะลึงเนื่องมาจากสายลม หลังจากเข้ามาในแดนสวรรค์วายุหวังหลินสัมผัสถึงพลังปราณสวรรค์หนาแน่นในสายลมได้ทันที แม้มันจะตกอยู่ในซากปรักหักพังแต่ถูกรักษาไว้อย่างดี ยิ่งเข้าไปลึกก็ยิ่งเป็นความจริง สิ่งที่หวังหลินสัมผัสได้มากที่สุดก็คือสายลม สายลมไร้ที่สิ้นสุดสายลมไร้ขอบเขต ในแดนสวรรค์วายุมีสายลมอยู่ทุกที่ บนพื้นไม่มีฝุ่นเลยราวกับถูกสายลมพัดพาออกไปหมด เสื้อผ้าบนร่างเขาพัดกระพือจนเกิดเสียง เส้นผมสีขาวเต้นระบำอยู่ในอากาศ บางครั้งสายลมก็เบา บางครั้งก็รุนแรงตอนเบามันราวกับมีมือขนาดเล็กมากมายเข้ามาปัดเป่าอย่างอ่อนโยน แต่หากรุนแรงมันเหมือนกับค้อนทุบลงมาใส่ สามารถทำให้ร่างแตกสลายและวิญญาณดั้งเดิมเสียหายได้ แดนสวรรค์วายุคู่ควรกับชื่อของมันจริงๆ เพราะมันเต็มไปด้วยสายลม ราวกับมีรูหนึ่งเปิดขึ้นมาและมีสายลมที่รวบรวมไว้มานานหลายปีถูกปลดปล่อย ความอ้างว้างและโดดเดี่ยวเป็นสิ่งแรกที่หวังหลินรู้สึกเมื่อเข้ามาในแดนสวรรค์วายุ เขาหลับตาลงพร้อมกับสายลมพัดผ่านบนใบหน้า หวังหลินเดินทางไปข้างหน้าโดยมีอสูรยุงเกือบร้อยตัวล้อมรอบ พวกมันร้องคำรามดังกึกก้อง ราชาอสูรยุงใต้หวังหลินเผยท่าทางตื่นเต้น มันส่งเสียงซี่ซี่สั่นสะเทือนพื้นดินดังก้องไปทั่วดินแดน ก้อนเมฆสีแดงถูกสายลมผลักไปไกลพลันแตกสลาย ลำแสงสีแดงอีกร้อยจุดลอยออกมาเปลี่ยนเป็นอสูรยุงดุร้าย สายตาอสูรยุงเหล่านี้ต่างก็จับจ้องไปที่ราชายุงด้านล่างหวังหลิน พวกมันเริ่มร้องคำราม ทว่าเสียงคำรามเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและมีเจตนายอมจำนน หวังหลินดวงตาส่องสว่างเขาค้นพบว่ามีบางอย่างประหลาดเกี่ยวกับอสูรยุงในแดนสวรรค์วายุ แม้พวกมันจะดุร้ายแต่มีพลังปราณสวรรค์ในร่างน้อยนิด ซึ่งอธิบายได้ง่ายๆว่า พวกมันอาศัยอยู่ในแดนสวรรค์มานานมากจนพลังปราณสวรรค์รวบรวมในร่างอย่างเป็นธรรมชาติแต่สิ่งที่ทำให้หวังหลินสนใจจริงๆก็คือความแข็งแกร่งของอสูรยุงสีแดง เขาเคยเห็นอสูรยุงสีแดงมาก่อนในดินแดนวิญญาณปีศาจ แต่ด้วยถิ่นที่อยู่พวกมันจึงไม่ได้แข็งแกร่งนัก อย่างไรก็ตามอสูรยุงเพียงตัวเดียวที่นี่กลับมีความแข็งแกร่งเทียบเท่าเซียนขั้นส่องสวรรค์ อสูรยุงสีแดงเข้มบางตัวเทียบเท่ากับเซียนขั้นส่องสวรรค์ระดับปลาย การค้นพบนี้ทำให้หวังหลินตื่นเต้น แม้จะมีอสูรยุงเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่มีระดับเท่ากับเซียนขั้นส่องสวรรค์ระดับปลาย หวังหลินสังเกตว่านี่มันแค่เขตชั้นนอกของแดนสวรรค์วายุเท่านั้น อสูรยุงสีแดงเป็นระดับชั้นล่างสุดของกลุ่มอสูรยุง หวังหลินเข้าใจว่าเหล่าเซียนด้านนอกรอยแยกคงไม่ต้องกังวลเรื่องอสูรยุงนักหากไม่ได้อยู่ใกล้รอยแยก เพราะพวกอสูรยุงนี้ไม่ได้แข็งแกร่งมาก อย่างไรก็ตามเพราะพวกเขาอยู่นอกรอยแยกจึงต้องถอยร่น หากสิ่งที่รอพวกเขาอยู่ในแดนสวรรค์คงจะเป็นอสูรยุงอีกนับไม่ถ้วนที่ไล่ล่า เพียงแค่เสียงซี่ซี่จากยุงเพียงตัวเดียวก็ทำให้อสูรยุงนับหมื่นตัวพุ่งออกมาจากแดนสวรรค์ได้แล้ว ความจริงนั้นอสูรยุงเป็นสัตว์ที่มีสายพันธุ์ที่ประหลาดมาก ราชาอสูรยุงบางแห่งไม่ได้แข็งแกร่งที่สุด แต่เป็นองครักษ์เสียเองที่แข็งแกร่งกว่าราชายุง อย่างไรก็ตามราชายุงมีความสามารถที่เป็นเอกลักษณ์และนั่นก็คือการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง อสูรยุงแทบทุกตัวถือกำเนิดขึ้นมาด้วยขีดจำกัดที่ไม่สามารถทะลวงต่อได้ หากพวกมันเกิดเป็นสีแดงก็จะเป็นจนตาย ส่วนใหญ่พวกมันแค่เพิ่มไปได้แค่สีแดงเข้มเท่านั้น เมื่อพวกมันผ่านการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง อสูรยุงก็จะได้รับสิทธิ์ในการกลายเป็นราชาเผ่า แม้อาจจะไม่แข็งแกร่งในตอนเริ่มต้น สุดท้ายแล้วมันจะเป็นตัวที่แข็งแกร่งที่สุด สิ่งสำคัญยิ่งก็คือเมื่ออสูรยุงผ่านการปรับเปลี่ยนโครงสร้างไปแล้วครั้งหนึ่ง มันจะปลดปล่อยแรงกดดันที่ส่งผลกระทบต่อวิญญาณไปตามธรรมชาติ หากมีอสูรยุงอีกตัวแข็งแกร่งกว่า ตราบใดที่ความแตกต่างไม่มากเกินไป พวกมันจะต้องเชื่อฟังภายใต้แรงกดดันนี้ เมื่อแรงกดดันของราชาอสูรยุงสองตัวมาเจอกัน จะเกิดการเปลี่ยนแปลงรุนแรงขึ้นซึ่งอาจจะเข้ากันได้หรือไม่ก็เริ่มต่อสู้เป็นตายเลยก็มี ผู้ชนะได้กลืนกินผู้แพ้และเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นมหาศาล อสูรยุงที่เหลือจะไม่เข้าร่วมการต่อสู้ระหว่างสองราชา ฝ่ายอสูรยุงที่เป็นของผู้แพ้จะมาอยู่ใต้อำนาจผู้ชนะ หวังหลินเตรียมการไว้จำนวนมากและค้นคว้าเรื่องอสูรยุงมาก่อนที่จะเข้าแดนสวรรค์วายุ เมื่อราชาอสูรยุงร้องออกมาเหล่าอสูรยุงสีแดงหลายร้อยตัวบินเข้ามาหาทันที รอบๆหวังหลินมีอสูรยุงเกือบ200ตัวและมีอยู่10ตัวเป็นสีแดงเข้มแค่นี้ยังห่างไกลกับที่ต้องการเป้าหมายของหวังหลินคือรวบรวมอสูรยุงทรงพลังให้มากขึ้นลึกเข้าไปในแดนสวรรค์เขานึกถึงอสูรยุงตัวสีม่วงเข้มที่โผล่ออกมาจากดาวลึกลับในความทรงจำของตู่ซือ อสูรยุงพวกนั้นสามารถทำให้คนทรงพลังเช่นตู่ซือต้องหลบหนีแค่คิดก็ทำให้หวังหลินตื่นเต้นแล้ว นี่คือเหตุผลหลักที่เขาบังคับให้ราชายุงผ่านการปรับเปลี่ยนโครงสร้างพอมองอสูรยุงสีแดงเข้มทั้ง10ตัวหวังหลินดวงตาส่องสว่างขบคิดเล็กน้อย ไม่ได้เข้าไปลึกกว่านี้แต่วนอยู่รอบๆขอบนอกของแดนสวรรค์ผ่านไปอีกหลายชั่วโมง หวังหลินเดินทางไปรอบๆพร้อมกับมีอสูรยุง200ตัวและเห็นกลุ่มเมฆหมอกสีแดงอีกหนึ่งกลุ่มอยู่ไกลๆพอเห็นหมอกสีแดงหวังหลินดวงตาส่องสว่างราชายุงข้างใต้เขาพุ่งออกไปและส่งเสียงร้องคำรามใส่หมอกสีแดงภายใต้อำนาจเสียงคำรามหมอกสีแดงขนาดใหญ่หยุดลงทันทีแตกพังทลายกลายเป็นอสูรยุงสีแดงเกือบ100ตัวพวกมันมุ่งหน้ามาหาราชายุงหลังจากดิ้นรนเพียงชั่วครู่ก็ยอมจำนนทันที หวังหลินกวาดสายตาผ่านพวกมันไปเขาพบอสูรยุงสีแดงเข้มอยู่6ตัวและจึงตื่นเต้นไปอีกหวังหลินรู้สึกว่าขณะที่ราชายุงรวบรวมฝูงให้มากขึ้นความแข็งแกร่งโดยรวมของเขาก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ตอนนี้เขามีอสูรยุงเกือบ300ตัวที่มีระดับเท่ากับเซียนขั้นส่องสวรรค์ และมี16ตัวที่มีระดับเท่ากับเซียนขั้นส่องสวรรค์ระดับปลาย ด้วยกองกำลังนี้หวังหลินไม่จำเป็นต้องเคลื่อนไหวก็สามารถฆ่าเซียนขั้นชำระสวรรค์ได้ทันที300ตัวยังน้อยเกินไปข้าจำเป็นต้องได้มากกว่านี้ หากข้ามีอสูรยุงสีแดงสักพันตัวที่เทียบเท่าขั้นส่องสวรรค์ เมื่อนั้นแม้แต่เซียนขั้นทลายสวรรค์ก็คงไม่สามารถหนีไปจากข้าได้ หากข้ารวบรวมได้สักหมื่นตัวแม้แต่ขั้นทลายสวรรค์ระดับปลายจะหนีไปไหนได้อีกหากข้ามีสักแสนตัวเซียนขั้นทะลวงสวรรค์จะเป็นไงเล่าถ้าข้ามี1 ล้านตัว10 ล้านตัว หวังหลินต้องรออีกนานกว่าให้ถึงวันนั้น เขาสูดหายใจลึกพลางเหาะเหินออกไปไกลพร้อมกับอสูรยุง300ตัว ปีกพวกยุงทำให้เกิดเสียงดังสนั่นไปทั่วดินแดนและปลดปล่อยแรงกดดันทรงพลัง ดวงตาหวังหลินเป็นประกายเคลื่อนตัวไปรอบๆเขตนอกของแดนสวรรค์ใช้เวลาไม่นานเขาก็เจอหมอกสีแดงอีกหนึ่งกลุ่มถูกสายลมพัดมา แรงกดดันของราชายุงแพร่กระจายออกไปทำให้หมอกสีแดงหยุดชะงักทันที วินาทีต่อมาสายหมอกแตกสลายกลายเป็นฝูงยุงจำนวนมากคราวนี้มีลำแสงสีแดงสองสายพุ่งออกไป พวกมันไม่ได้พุ่งไปหาหวังหลินแต่รีบถอยพร้อมกับสายตาดิ้นรน หวังหลินดวงตาส่องสว่างราชายุงข้างใต้เขาพุ่งเข้าหาอสูรยุงสีน้ำตาลแดงสองตัวที่กำลังถอย มันส่งเสียงร้องคำรามแรงกดดันของราชายุงกวาดผ่านพื้นที่ไป เมื่อแรงกดดันตกลงไปอสูรยุงสีน้ำตาลแดงสั่นสะท้านและเริ่มส่งเสียงซี่ซี่ วินาทีต่อมาอาการดิ้นรนหายไปและยอมจำนนพวกมันบินมาอยู่ข้างๆราชายุง สัมผัสวิญญาณหวังหลินกวาดผ่านใส่อสูรยุงสีน้ำตาลแดงทั้งสองตัวใบหน้าเขาส่องสว่างขึ้น ทั้งสองตัวนี้แทบจะมีระดับเกือบเท่าเซียนขั้นส่องสวรรค์สูงสุด กลิ่นอายดุร้ายของพวกมันทำให้ดุร้ายยิ่งขึ้นและดูน่าหวาดกลัวตอนนี้400ตัวแล้วหวังหลินมองฝูงอสูรยุงหนาแน่นรอบๆตัว อารมณ์ของเขาดีขึ้นเรื่อยๆพลางมองอสูรยุงสีน้ำตาลแดง2ตัวและอสูรยุงสีแดงเข้มเกือบ20ตัว เขาไม่ได้เร่งรีบเข้าส่วนลึกของแดนสวรรค์วายุดังนั้นจึงวนเป็นวงกลมอยู่เขตชั้นนอก ระหว่างทางหวังหลินเจอเมฆหมอกสีแดงพร้อมกับมีอสูรยุงจำนวนมากข้างใน เมื่อพวกมันเจอราชายุงของหวังหลินพวกมันเกิดอาการสั่นเทาและล้อมรอบหวังหลิน2 วันถัดมาหวังหลินได้รับอสูรยุงเกือบพันตัวพวกอสูรยุงดุจก้อนเมฆสีแดงที่กำลังปกคลุมน่านฟ้า ตอนที่ 1236 ราชายุงอีกตัว ด้วยความเร็วของหวังหลินจึงเดินทางเป็นวงกลมรอบแดนสวรรค์ได้อย่างง่ายดาย ขณะที่ค้นหาอสูรยุงไปหวังหลินก็ค้นพบหินหยกสวรรค์บางส่วนด้วย อาจเป็นเพราะการอสูรยุงมากเกินไปจึงป้องกันไม่ให้เหล่าเซียนเข้ามาได้ แต่หวังหลินก็เก็บเกี่ยวหินหยกสวรรค์มาได้จำนวนมากทว่าสิ่งที่ทำให้เขาค่อยๆขมวดคิ้วก็คือฝูงอสูรยุงที่ถูกสายลมพัดมานั้นมีน้อยลงเรื่อยๆ เขาต้องบินเหาะเหินอยู่หลายชั่วโมงก่อนจะเจออีกฝูง ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผิดปกติมาก หากแดนสวรรค์วายุมีฝูงอสูรยุงจำนวนแค่นี้มันคงไม่สามารถหยุดเซียนจากทะเลเมคา และทำให้แต่ละคนสีหน้าเปลี่ยนไปเมื่อพูดถึงเรื่องแดนสวรรค์วายุ ในวันนี้หวังหลินลอยตัวอยู่ในอากาศมองเข้าไปในส่วนลึกของแดนสวรรค์วายุช่วงระยะการสังเกต2 วัน อสูรยุงส่วนใหญ่ในแดนสวรรค์รวมตัวกันอยู่ในพื้นที่ชั้นในมีเมฆหมอกสีแดงไกลลับสายตา สายลมพัดพาพวกมันไปจากพื้นที่ชั้นในและนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงไม่มีพวกมันมากนัก ในส่วนลึกของแดนสวรรค์วายุมีอสูรยุงอีกจำนวนมากซึ่งทรงพลังยิ่งกว่าฝูงเดิมแน่นอน และอาจจะมีราชายุงข้างในอีกตัว หากเป็นเช่นนั้นข้าไม่อาจเร่งรีบได้หลังจากขบคิดเล็กน้อยหวังหลินดวงตาส่องสว่างและคิดบางอย่างได้ ราชายุงส่งเสียงซี่ซี่ทันทียุงสีแดงตัวหนึ่งข้างๆมันถึงกับร้องเสียงแหลมเสียงนี้มีพลังทะลุทะลวงอย่างประหลาด ราวกับมันเจอกับสถานการณ์ความเป็นความตายและกำลังเรียกหาพวกพ้องเสียงคำรามก่อตัวเป็นระลอกคลื่นที่มองไม่เห็นแพร่กระจายสู่ดินแดนสวรรค์วายุ หวังหลินสูดหายใจลึกและจ้องมองเข้าไปใกล้ หลังจากนั้นไม่นานเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวพร้อมกับมีแสงสีแดงมหึมาพุ่งออกจากเส้นขอบฟ้า พวกมันอยู่ห่างไกลมากแต่แสงสีแดงสั่นสะเทือนระดับสวรรค์ทั้งยังมีเสียงคำรามบ้าคลั่งโผล่ออกมาใครที่ได้ยินคงทำให้ความคิดจิตใจสั่นสะท้านแม้กระทั่งท้องฟ้ายังสั่นไหวปรากฏรอยแยกอวกาศจำนวนมาก หวังหลินมีท่าทางนิ่งเฉยแต่ดวงตาหรี่แคบข้างในมีอสูรยุงสีแดงเกือบพันตัว นี่เป็นเพียงคลื่นลูกแรกเท่านั้น หวังหลินจินตนาการได้ว่าอีกไม่นานจะมีอสูรยุงมากกว่านี้ปรากฏขึ้นและมันคงไม่มีแค่อสูรยุงสีแดง แต่จะมีอสูรยุงที่ทรงพลังยิ่งกว่าปรากฏครู่ต่อมาอสูรยุงเกือบพันตัวก็เข้ามาใกล้แต่มีตัวหนึ่งบินออกมาแสงสีทองอ่อนส่องสว่างและกระจายแรงกดดันออกทันทีท่ามกลางอสูรยุงเกือบพันตัวมีอสูรยุงสีแดงเข้มอยู่เกือบ100ตัวและมีอสูรยุงสีน้ำตาลแดงมากกว่า10ตัว พวกมันทั้งหมดสั่นเทาภายใต้แรงกดดันนี้ พวกอสูรยุงสีแดงยอมจำนนทันทีส่วนพวกอสูรยุงสีแดงเข้มดิ้นรนอยู่เล็กน้อยก่อนจะยอมภักดี มีเพียงพวกอสูรยุงสีน้ำตาลแดงที่ล่าถอยทันทีและกำลังจะหนี หวังหลินดวงตาส่องสว่างเขากำลังจะส่งสัญญาณให้ราชายุงไล่ตาม แต่วินาทีนี้มีเสียงคำรามรุนแรงอีกเสียงดังออกมาจากท้องฟ้า ห่างออกไปไกลมีฝูงอสูรยุงจำนวนมากไม่น้อยกว่าหมื่นตัวกำลังพุ่งเข้ามาฉากเหตุการณ์นี้ทำให้หวังหลินศีรษะด้านชาทันที เขารู้ว่าการที่ราชายุงจะรวบรวมฝูงได้หมื่นตัวเป็นเรื่องยากมากในสถานะปัจจุบัน หวังหลินสังเกตถึงจุดสีฟ้าจำนวนมากและจุดสีขาวอยู่เล็กน้อยในฝูงนี้ได้ด้วย หวังหลินเคลื่อนตัวโดยไม่ลังเลด้วยฝูงอสูรยุงเกือบ 2,000 ตัวรอบๆเขาจึงซ่อนตัวเองและส่งคำสั่งออกไป ราชายุงถอยร่นพร้อมกับฝูงและหลีกเลี่ยงฝูงยุงจำนวนมากโชคดีที่หลังจากฝูงอสูรยุงมาถึงเพียงแค่มองไปรอบๆอยู่เล็กน้อย เมื่อไม่พบศัตรูจึงบินออกห่างไป แต่ฝูงอสูรยุงหนาแน่นนี้ได้ถูกสลักไว้ในความทรงจำหวังหลินเรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝูงอสูรยุงตัวสีฟ้าที่มีกลิ่นอายไม่ด้อยกว่าเซียนขั้นชำระสวรรค์เลย นี่ยิ่งทำให้จิตใจหวังหลินเกิดความตื่นเต้น ฝูงอสูรยุงสีฟ้าแข็งแกร่งกว่าพวกตัวสีแดงอย่างมากดังนั้นจำนวนของพวกมันจึงมีไม่เยอะ อย่างไรก็ตามด้วยจำนวนประชากรของยุงพวกมันน่าจะมีอีกมากมาย สิ่งที่ทำให้หวังหลินตื่นเต้นยิ่งกว่าก็คือยุงที่มีร่างกายโปร่งแสงสีขาว กลิ่นอายที่อสูรยุงเหล่านี้เปล่งออกมาได้ทำให้ความคิดหวังหลินเกิดความโลภได้แล้ว มันคือกลิ่นอายของเซียนขั้นทลายสวรรค์ ในฝูงอสูรยุงนับหมื่นตัวมีอสูรยุงสีขาวอยู่เกือบเกือบ300ตัวหากเขาสามารถควบคุมกองกำลังนั้นได้ มันดียิ่งกว่าควบคุมฝูงอสูรยุงมากกว่าหมื่นตัวเสียอีก แดนสวรรค์วายุอาจจะเป็นสถานที่อันตรายถึงชีวิต แต่สำหรับข้ามันคือขุมสมบัติที่ใหญ่ที่สุดที่ข้าเคยเห็นมาในชีวิตหวังหลินสูดหายใจลึก ระงับความตื่นเต้นในใจ สงสัยจริงว่าอสูรยุงสีม่วงในความทรงจำของตู่ซือจะเทียบกับเซียนระดับใด หวังหลินขบคิดแต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขางุนงงสงสัย เขามองราชายุงข้างกายหวังหลินพบยุงตัวนี้บนดาวซูซาคุแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าทำไมมันถึงปรากฏตัวที่นั่น ซึ่งเป็นสิ่งที่หวังหลินสงสัยมาก อสูรยุงของเขากลายเป็นสีม่วงและตอนนี้กลายเป็นสีทอง แต่กลับอ่อนแอยิ่งกว่าพวกที่อยู่ในแดนสวรรค์วายุเสียอีก หากไม่มีกลิ่นอายของราชายุงหวังหลินคงสงสัยว่าอสูรยุงของเขาเป็นของจริงหรือไม่ เรื่องนี้ทำให้หวังหลินเกิดความสงสัยมานาน แม้กระทั่งตอนนี้เขาก็ยังไม่พบคำตอบ ดังนั้นจึงล้มเลิกไป หลังจากฝูงยุงจำนวนมากจากไปหวังหลินนำพาอสูรยุง 2,000 ตัวเหาะเหินเข้าไปในส่วนลึกของแดนสวรรค์ ฉากเหตุการณ์ฝูงอสูรยุงเข้ามาได้ทำให้หวังหลินหยุดความคิดการล่ออสูรยุงไปหมดสิ้น หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นความเสียหายคงมหาศาลเกินไปและเมื่อเกิดขึ้นแล้วคงไม่มีทางจะควบคุมมันได้ หลังจากชั่งใจอยู่เล็กน้อย หวังหลินเลือกที่จะเข้าสู่ส่วนลึกของแดนสวรรค์ไปอย่างช้าๆ หลังเข้ามาในแดนสวรรค์ได้ในวันที่ 5 หวังหลินเดินทางเข้าสู่พื้นที่ชั้นในอย่างช้าๆ เขายังอยู่ในพื้นที่ส่วนนอกของแดนสวรรค์ ตอนนี้เขาเข้าใกล้ตรงกลางขึ้นทีละน้อย ตรงจุดนี้มีชิ้นส่วนแดนสวรรค์แห่งหนึ่งลอยอยู่ เมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้มันกลับเกิดแสงสีฟ้ากระพริบ หวังหลินขมวดสายตาและตื่นเต้นเขาเห็นได้ชัดเจนว่ามีอสูรยุงหนึ่งตัวอยู่ในแสงสีฟ้า ยุงตัวนี้เป็นสีฟ้าสนิทและปลดปล่อยกลิ่นอายของเซียนขั้นชำระสวรรค์ มันไม่ได้เคลื่อนไหวอยู่ในฝูงแต่เดินทางด้วยตัวเองขณะนั้นราชายุงข้างใต้หวังหลินส่งเสียงร้องซี่ซี่ เจ้ายุงสีฟ้าหยุดทันทีจ้องหวังหลินและราชายุงด้านล่างเขา แววตามันเกิดความงุนงงและดิ้นรน ราชายุงข้างใต้หวังหลินร้องคำราม เปลี่ยนกลายเป็นลำแสงสีทองอ่อนพุ่งเข้าหายุงสีฟ้า มันเข้าประชิดในทันทีและใช้ปากขนาดใหญ่ฟาดเข้าใส่ยุงสีฟ้า เจ้ายุงสีฟ้าส่งเสียงซี่ซี่โหยหวนแต่ไม่กล้าหลบการโจมตี ดังนั้นมันจึงกระเด็นถอยไปหลายร้อยฟุตจนหยุดลง แววตาดิ้นรนอ่อนแอลงแต่ยังมีอยู่ ทันใดนั้นมันส่งเสียงคำรามรุนแรง หันตัวกลับและบินหนีออกไปไกล หวังหลินดวงตาส่องสว่างราชายุงด้านล่างเขาเรืองแสงสีทองสว่างยิ่งขึ้น มันส่งเสียงคำรามทรงพลังยิ่งออกไป ยามที่เสียงดังสะท้อนฝูงอสูรยุงสีแดงสั่นสะท้านดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ร่างเจ้ายุงสีฟ้าอยู่ไกลๆเกิดการสั่นเทา ราวกับมีความคิดที่แตกต่างกันสองอย่างเข้าปะทะอยู่ในร่างภายใต้แรงกดดัน ไม่นานนักเจ้ายุงสีฟ้าไม่หลบหนีอีกแต่บินเข้าหาราชายุงและเผยท่าทียอมจำนน หวังหลินดวงตาส่องสว่างและกระโจนจากราชายุงเข้าไปใกล้ยุงสีฟ้า เจ้ายุงสีฟ้าดุร้ายและเผยสายตาเย็นเฉียบ แม้มันจะยอมจำนนต่อราชายุงแต่มันก็ยังดุร้ายต่อหวังหลิน อย่างไรก็ตามขณะที่ปากเจ้ายุงสีฟ้ากวาดใส่หวังหลิน เขาพ่นลมหายใจเย็นแต่ไม่หยุดชะงัก ยกแขนขวาขึ้นมาชี้ใส่ด้วยปลายนิ้ว ร่างเจ้ายุงสั่นเทาและแน่นิ่งราวกับถูกแช่แข็ง จากนั้นหวังหลินยกแขนขึ้นมาวางไว้บนศีรษะยุงสีฟ้า ส่งสัมผัสวิญญาณเข้าไปในความคิดยุง ด้วยความเข้าใจของอสูรยุงและระดับบ่มเพาะอันทรงพลัง เขาจึงพบความทรงจำของมันได้ง่ายๆและเริ่มค้นดูต่อไป ผ่านไปสักพักหวังหลินยกแขนขึ้นและเริ่มคิด เมื่อเจ้ายุงสีฟ้าฟื้นฟูกลับมา มันดุร้ายยิ่งกว่าเดิมและกำลังจะโจมตี แต่ราชายุงส่งเสียงคำราม เจ้ายุงสีฟ้าจึงเชื่อฟังและบินไปอยู่ถัดกันฝูงยุงสีแดง ตอนที่มันเข้าใกล้ฝูงยุงสีแดงทั้งหมดกระจายตัวกันหมด พวกมันไม่กล้าเข้าใกล้เจ้าตัวนี้เลย แค่ยุงสีฟ้าอ่อนตัวเดียวก็ควบคุมได้ยากแล้ว หากมีมากกว่านี้มันคงทำให้เชื่อฟังได้ยากกว่าเดิม นี่ต้องเกี่ยวข้องกับที่อสูรยุงของข้าไม่ได้เติบโตที่นี่ จากความทรงจำของอสูรยุงสีฟ้า มีราชายุงตัวหนึ่งอยู่ไม่ไกลจากนี่จริงๆ แดนสวรรค์วายุกว้างใหญ่ดังนั้นถึงจะไม่มีราชายุงอยู่จำนวนมากแต่ก็ยังพอมีอยู่บางส่วน ตามนิสัยของฝูงยุงหากราชาของพวกมันตายจะถูกดูดซับเข้าสู่อสูรยุงของข้า จากนั้นพวกมันก็ควรจะยอมรับการควบคุมเป็นฝูงยุงของข้า หวังหลินดวงตาส่องสว่างและเกิดความคิดหนึ่งขึ้นมา เพียงแต่ความคิดนี้ช่างกล้าบ้าบิ่นเกินไป ดวงตาพลันส่องสว่างและมองออกไปไกล หลังจากนั้นอีกสักพักเขาจึงกัดฟันแน่น เหาะเหินเข้าหาชิ้นส่วนแดนสวรรค์ด้านล่าง นอกจากเขาแล้วฝูงอสูรยุง 2,000 ตัวร้องคำรามและติดตามราชายุงที่อยู่ใต้อานัตหวังหลิน หวังหลินอยู่ตรงใจกลางของเมฆสีแดง หากมีเซียนสักคนมาที่นี่คงเห็นใครอยู่ข้างในได้ยากมาก หวังหลินนั่งบนพื้น ฝ่ามือสร้างผนึกชี้ใส่กลางหน้าผาก ร่างกายสั่นเทาและปรากฏดวงดาวแห่งกฎ มันหมุนอยู่กลางหน้าผากก่อนจะลอยออกมาและร่อนลงบนร่างของราชายุง ขณะเดียวกันวิญญาณดั้งเดิมหวังหลินลอยออกมาและเข้าสู่ดวงดาวแห่งกฎบนร่างราชายุง ราชายุงสั่นสะท้าน ดวงตาส่องสว่างและร้องคำราม แสงสีทองอ่อนจากร่างกายมันค่อยๆซ่อนตัวเองก่อนจะหายไปในที่สุด จากนั้นปรากฏแสงสีฟ้าและล้อมรอบร่างมัน นาทีนั้นมันดูเหมือนอสูรยุงสีฟ้าอย่างไร้ที่ติ แม้กระทั่งกลิ่นอายของราชายุงเองยังถูกวิญญาณหวังหลินผนึกไปและไม่มีรั่วไหลออกมา ครู่ต่อมาราชายุงร้องคำรามและเหาะเหิน มันบินเป็นครึ่งวงกลมในอากาศก่อนจะส่งคำสั่งออกมาให้ปกป้องร่างหวังหลิน จากนั้นบินออกไปไกล แม้มันจะจากไปแล้วอสูรยุงเกือบ 2,000 ตัวยังเชื่อฟังคำสั่งของราชายุงอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม้จะต้องตายทั้งหมดพวกมันก็จะปกป้องร่างหวังหลินด้วยชีวิต อสูรยุงสีฟ้าทรงพลังที่สุดท่ามกลางฝูงยุงแม้มันยังปลดปล่อยกลิ่นอายดุร้ายเข้าหาร่างหวังหลิน แต่ตอนนี้มันอยู่ใกล้ที่สุดและปกป้องอย่างใกล้ชิด วิญญาณหวังหลินเข้าไปในดวงดาวแห่งกฎและเชื่อมต่อตัวเองเข้ากับร่างราชายุง มันเปลี่ยนกลายเป็นแสงสีฟ้าและเหาะเหินเข้าหาแดนสวรรค์วายุ อสูรยุงดูมีความสุขมากและร้องคำรามบินไปด้วย แต่ภายใต้ผนึกของหวังหลินมันจึงไม่ปลดปล่อยแรงกดดันของราชายุง มันดูเหมือนอสูรยุงสีฟ้าธรรมดาที่ไม่มีความพิเศษอันใด หลังจากบินอยู่หลายชั่วโมงมีอสูรยุงสีฟ้ามากกว่า100ตัวเข้ามาใกล้ แต่ละตัวมีกลิ่นอายดุร้ายและมีจะงอยปากกลิ่นอายโหดเหี้ยม หวังหลินเห็นแม้กระทั่งอสูรยุงตัวสีฟ้าเข้มในนั้นซึ่งเทียบเท่ากับเซียนขั้นชำระสวรรค์ระดับกลาง พวกมันบินผ่านราชายุงไปและไม่หยุดลงเลย มีเพียงอสูรยุงตัวสีฟ้าเข้าที่มองเข้ามาด้วยความงุนงงตอนที่ผ่านไป หวังหลินควบคุมอสูรยุงและพุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีหยุดเลย ระหว่างทางเขาเห็นคลื่นฝูงอสูรยุงเป็นร้อยตัวและตกตะลึงอย่างยิ่ง ไม่สงสัยเลยว่าตอนนั้นแม้แต่ตู่ซือเองก็ยังต้องหนีด้วยความอับอาย แม้พวกอสูรยุงพวกนี้จะไม่ได้แข็งแกร่งตอนอยู่เดี่ยวๆ กระนั้นจำนวนประชากรกลับมากเกินไปและนี่เพียงแค่เขตชั้นนอกเท่านั้นเมื่อเข้าลึกกว่านี้ เมื่อฝูงอสูรยุงสีฟ้าและสีขาวจำนวนมากปรากฏขึ้นข้ากลัวว่าแม้แต่เซียนขั้นทะลวงสวรรค์ก็คงไม่มีโอกาสรอดชีวิตขณะที่หวังหลินเหาะเหินไปพร้อมกับอสูรยุงเขามองไปรอบๆด้วย รอบๆแถวนี้ไม่มีกลิ่นอายของเหล่าเซียนทำให้รู้ว่ามีเซียนน้อยคนมากจะมาที่นี่และพักอยู่เป็นเวลานาน สถานที่แห่งนี้คือโลกของเหล่ายุง ขณะที่ราชายุงบินไปข้างหน้าสิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าหวังหลินคือเทือกเขาขนาดใหญ่ตรงขอบแผ่นดินภูเขาลูกนี้ดูเหมือนจะแทงถึงยอดฟ้าและปล่อยกลิ่นอายทรงเกียรติเป็นที่นี่แหละหวังหลินรวบรวมวิญญาณดั้งเดิมภายในดวงดาวแห่งกฎและเริ่มสังเกตอย่างละเอียด ด้านนอกเทือกเขามีฝูงอสูรยุงสีแดงหลายพันตัวและมีอสูรยุงสีฟ้าหลายร้อยตัวด้วยเช่นกันพวกอสูรยุงสีฟ้าโอหังมากมีบ่อยครั้งที่อสูรยุงสีแดงเจอเข้ากับยุงสีฟ้า พวกยุงสีแดงจะต้องรีบหลบเลี่ยงให้เร็ว ลึกเข้าไปข้างในหวังหลินเห็นร่างอสูรยุงสีขาวสองตัวพวกมันไม่ได้บินอยู่แต่ยืนอยู่ด้านข้างภูเขา ปากขนาดใหญ่กำลังขัดถูกับภูเขาทำให้เกิดเสียงแหลมคม